สวัสดีครับพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะคะฟอนก็จะมา เปิด ไม่ unbox นะ แค่ให้ดูเฉยๆเพราะว่า เดี๋ยวเมมเต็มฟอนจะอัดให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ อันนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าฟอนไปอันนี้มาก่อนนะ ก็คือ Loft ที่ Siamdis นะครับ ก็คือได้ของมาประมาณนี้ และทีนี้ฟอนก็ รีบไป MBK นะครับ เพื่อจะไปดูที่เนี่ย at first ก็ได้มาแค่ สาม อย่าง เพราะว่าของก็หมดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดู ก็คือว่าที่ at first นะครับ ตอนนี้ฟอนว่าน่าจะเหลือน้อยมาก บงอ่ะคือไม่มีแล้วที่ฟอนไปแต่ฟอนมีอยู่แล้วฟอนก็คือฟอนก็คือมองข้ามแต่ฟอนก็มองไม่เห็นบงเนาะ ที่เขามีก็ถ้าที่ at first นะครับ ก็จะมี สาม ชิ้นนี้ แล้วก็มีเนี่ยน้องเนี่ย ก็คือมีก็มีเยอะมีทุกคนเลยครบทุกคนเลย แล้วก็อาจจะมีอัลบั้มยังไม่มีเลยอะ เพราะว่าฟอนว่าจะซื้อพวกอัลบั้ม photobook ก็ไม่มีนะครับ ฟอนก็เลยได้มาแค่สามอย่าง ของ at first นะครับ ของก็เริ่มหมดแล้ว อันนี้เอาเลือกเป็นของน้องลิซ่ามานะครับ น่าจะเป็น pocket สร้อย pocket นะครับ แล้วก็นี่ซึ่ง Siamdis ไม่มีอ่ะหมดก็เลยไปได้มาที่ MBK นะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออยากได้นานแล้วว่าจะสั่งจาก วาย จี Select ก็ ซื้อมาเลยไหนๆก็คืออยากได้อยู่แล้ว ซื้อมาเก็บไว้ นะครับ ก็อันนี้ทั้งหมดสามอย่างเนาะก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทนี่ อันนี้นะ สองพันสองร้อยสามสิบ บาท เศษฟอนก็มาที่อันนี้ ใกล้ไปอ่ะ ก็อันนี้นะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงมันไม่ค่อยสวย อันนี้ อันนี้จะเป็นของน้องลิซ่า เห็นตัวตัวอย่างแล้วมันสวยดี มันจะเป็นเหมือน เป็นเหมือนการ์ดตั้ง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 แล้วมันก็จะเป็นกรอบมันก็จะตั้งเป็นยาวๆได้อย่างเงี้ยครับ คล้ายๆกับ pop-up อะเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแค่ photo เนี่ยรูปเฉยๆ อืม แล้วก็อันนี้ซึ่งอันนี้ยังไม่มี พอมีแค่ลิซ่าคนเดียวเองอยู่บ้าน อันนี้ก็ยังไม่มีเนาะ ส่วนอันนี้ อันเนี้ยหน้าคอนมีขายนะครับ หลายๆอย่างหน้าคอนมีขายนะ ฟอนก็เลยตัดสินใจเลือกนะ ราคามันจะถูกกว่า ก็คืออันเนี้ยเนี่ยจะให้ดู มีอันเนี้ยนะครับ ที่หน้าคอนมี มีอันนี้ มีกิฟต์ กิฟต์มีทั้งหมดสามสีนะครับ แต่ฟอนอะที่ที่เนี่ยที่ Siamdis มีอันเดียว แล้วก็แล้วก็น้องเป็ดตัวเนี้ย ซึ่งราคาถูกกว่าหน้าคอนเยอะมาก ส่วนเสื้อนี่จะเป็น Pink Venom แบบนี้เลยนะ สีดำแขนยาวไม่มี hood อันนี้ก็เหมือนกัน Pink Venom แต่สีขาวไม่มี hood นะคะ อันนี้ก็เป็นหมวกไหมพรม อันนี้จะเป็นชัดดาว นี่และนี้เป็นบอลพิงนะครับ และอันนี้ก็เป็นอัลบั้ม ไม่ใช่ดิ photobook นี่ กริป ก็ประมาณนี้ คืออยากได้น้องนี้มาก ดูนี่ อีซ่าปื้อปื้อ ที่มาของปื้อปลือนะจ๊ะ ก็คือปราณปริยา อันนี้เบ็ดเสร็จ ทั้งหมดเนี่ยสิบกว่าอย่างเพราะฟอนซื้อพัดลมด้วยนะ ทั้งหมดก็เป็นสิบ สิบรายการ อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท สองที่หมื่นสองนะจ๊ะ นี่ เพื่อน้องลิซ่าฉันทำได้นะ แล้วก็เดี๋ยวฉันเนี่ย เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จ ฉันจะต้องรีบไปซื้อของหน้าคอนอีก ซึ่งขาดอีกหลายอย่างอยู่ ก็แค่นี้คร่าวๆนะจ๊ะ เอามาให้ดูแค่นี้ก่อน